เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และ Soul Strike ครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe ทุกคนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ ครับทุกคนครับคลิปนี้นะเราจะมา summon นะในส่วนของพี่ชายสายบริการนะเออทิ้งทวนกันนิดนึงนะจริงๆ Event ก็เออหมดไปแล้วนะครับผมเนาะทุกคนแต่ผมก็ทำคลิปอัดไว้จริงๆจะลงก่อนหมดอะแต่ว่าไม่ทันจริงๆ <laughs> ตัดไม่ทันนะขออภัยนะครับผมนะและแน่นอนนะก่อนจะไปรับชมกันนะผมนะอย่าลืมกดถูกใจ subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครสนใจจะเล่นเกมสนุกมันๆอย่างนี้นะ Soul Strike นะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้ใน description แล้วนะครับผมนะหรือกดตัว i ด้านบนได้เลยนะครับผมนะยังไงฝากไว้ด้วยนะครับใครต้องการจะโหลดเกมนี้ก็อย่าลืมกดลิงก์ผมแล้วก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมกำลังสงสัยว่าไอ้ rate เนี่ยครับที่เป็นเลเวลเนี่ยมันเกี่ยวข้องไหมนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องใช่ปะเออนะครับผมนะที่เลเวลที่สูงกว่านะมันมีโอกาส summon ได้สีแดงมากขึ้นปะนะครับตาม rate ที่เราโชว์เมื่อกี้นะครับผมผมก็เลยจะทำให้ทุกอันนะครับเป็นเลเวลเจ็ดไปก่อนนะสังเกตว่ามัน rate ขึ้นมาเห็นปะนะครับผมก็นั่นแหละผมจะกดอันนี้กันก่อนนะครับผมเพื่อให้เราแบบว่าอาจจะมีโอกาสมากขึ้นเออต้องบอกว่าผมก็มือใหม่นะสำหรับเกมนี้นะถ้ามันผิดพลาดไปเรื่องของข้อมูลยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะก็เนี่ยก็อ่านตามที่เห็นนะเออนะครับผมเนาะเนี่ยผมก็ขออนุญาตเออเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับกดไปเพื่อให้มันถึงขั้นต่อไปนะเราจะได้ไปใช้ raid ขั้นต่อไปนะเอ่อขั้นตอนการเตรียมนี้ขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับผมมาไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับอันแรกนะครับผมมา relic นะครับมาเริ่มกันกับ relic นะรูปภาพครอบครัวนะเออ photo family ใช่ปะไปลุยกันเลยนะครับเรามีอยู่ประมาณ พันสองร้อย กว่าอันนะครับผมนะเออลุยกันไปนะครับได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะกดไปจนหมดเลยนะครับผมนี่เออเรียบร้อยได้แล้วของดีนะครับกดกันไปรัวๆนะครับนี่ก็มา summon อย่างเดียวนะไม่มีอะไรนะเออเราก็ต้องการเรามาเผา scroll เราที่เรามีนั่นแหละครับจริงๆแล้วเราควรจะ summon ก่อนด้วยซ้ำแต่ผมเออไม่มีเวลาเองอะผมอยากจะอัดคลิปไงแต่คลิปอื่นมันดองอยู่เยอะมากอะแต่ว่าอันนี้มันแบบว่าวันจะหมดแล้วมันก็ต้องทำแล้ววะ <laughs> เรียบร้อยแล้วหมดนะฮะแต่เรายังสามารถใช้ scroll คัดสรรตรงนี้ได้อยู่นะครับผมนะผมมีอีกพันกว่าอันนะครับผมก็จะกดไปเลยแล้วกันเนาะอันนี้คืออยากได้เอามาปลดล็อกนะฮะอันนี้ค่อนข้างดีนะครับทุกคนผมอยากได้อีกเลเวลหนึ่งไปตรง relic แล้วก็นี่นะครับเราอัพได้หนึ่งขั้นนะครับอย่างน้อยก็จะอัพเลเวลได้อีกนิดหน่อยนะไหนๆก็สุ่มไปแล้วนะครับผมทุกคนจริงๆมันควรจะอีกอันนึงอ่ะอีกขั้นหนึ่งจะดีกว่านี้นะแต่ว่ามันใช้อีกตั้งสี่อันขาดอีกสองอ่ะไปกันต่ออีกสักหน่อยดีกว่านะครับผมเออมันควรจะอัพจริงๆนะมันปลดล็อกนะมันดีมากเอาได้ใหม่ซะงั้นนะฮะ โอ้ยังไม่มีนะครับ Orb of Wishes นะครับเอ่อจริงๆผมอยากได้ <laughs> ตัวตรงอันมากกว่านะกดกันไปนะครับขาดอีกสองอันกดไปเลยนะครับขออีกสองอันนะฮะ ครับทุกคนอันนี้มันใช้เข้าเนื้อแหละนะครับกดรับได้ยังอ่ะขาดอีกเยอะเลยนะครับขออีกอันนึงแล้วก็ไปกดรับตรงนั้นเออจริงหมดแล้วเนี่ยไม่พอแล้วซะมั่งนะครับ อืม ไหลยังไว หมดแล้วเนี่ยนะครับ มันจะไม่ถึงนะ Photo Family ผมนะครับ อืม เรียบร้อย ได้แค่นี้นะครับผม สามพัน ขาดอีกตั้งพันหนึ่งนะมันใช้เพชรสุ่มไม่ได้นะครับในส่วนของ relic นะครับทุกคนได้อีกอันเดียวเองนะฮะขาดไปอันหนึ่งอ่ะ มาต่อกันส่วนของ ally นะครับ เราต้องเลือกสักคนหนึ่งไว้ทุกคนนะ ตอนแรกผมว่าจะเลือกอลิสใช่ปะเออ แต่ว่าพอดีผมดัน <laughs> ไปอัพของถืออันนี้นะครับ treasure นะครับของจินยูซะหมดแล้วนะครับผมนะเราคืออลิสถ้ามันได้สีทองหรือสีแดงมาผมก็จะมาปั้นอลิสนะครับ แต่อันนี้ผมคงต้องขออนุญาตเลือกจินยูแล้วนะครับผมเพราะว่าไปแล้วต้องไปให้สุดนะครับ ทุกคนมาจินยู นายต้องมาแล้วแหละนะ เทลงไปให้หมดหน้าตักนะครับ เออ summon ทีละสามร้อยสามร้อยนะมันไวมากทุกคน scroll ที่เก็บมาตลอดระยะเวลากิจกรรม <laughs> แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับผมหมดยังไวนะความสุขผ่านไปเร็วนะเออนะครับเนี่ยหมดแล้วนะครับ เข้าเป็น scroll คัดสรรแล้วนะครับ เราต้องใช้เพชรด้วยเหรอเนี่ยเออจริงๆเราก็กดได้นะ นะจินยูเราขาดอีกกี่ตัวนะเมื่อกี้ลืมเช็คเลยนะแต่กดให้หมดก่อนนะครับเอาจนกว่าจะได้การันตี สองพัน เนี่ยนะครับทุกคน เห็นไหมฮะมันจะมีการันตี สองพัน อยู่เราก็เอาการันตีนั่นแหละนะครับไหนๆก็กดไปแล้วเนาะนะครับสำหรับผมเนาะ เออมันก็คุ้มค่าแหละได้การันตีมาตัวหนึ่งอะไรเงี้ยผมคิดว่าอย่างเงี้ยคุ้มสำหรับผมมาคนอื่นไม่แน่ใจนะฮะ เออบางคนแค่อาจจะมีก็โอเคแล้วแต่ผมถ้ากดไปแล้วมันก็ควรจะมีป่ะอะไรเงี้ยนะครับควรจะได้แถมฟรีมาตัวหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ต้องบอกว่ากดผิดเออจริงๆต้องจะเกินมาอันนึงครับไม่เป็นไรนะครับผมกดสามร้อยไปนะครับนี่ ไปลุยนะฮะก็จะเกินมาอันนึงนะครับ สองพันหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> มันพลาดแล้วเว้ยอันนี้ มาต่อที่ skill นะครับผมน้องอันนี้อยู่แล้วนะครับผม Battle Stance นะครับมา จัดกันไปนะครับของดีอันนี้ทำให้ผมแบบว่าผ่านเลเวลไปโคตรเยอะนะเราก็จะกดจนหมดเลยนะอันนี้อาจจะลองไปดูอีกทีนะว่าเออผมอยู่เลเวลไหนแล้วอ่ะเอออยาก Awakening หรือว่าอยากจะเพิ่มพลังมันไปอีกนะครับเท่าที่แบบว่าตัวเองจะเล่นไหวนะครับสำหรับอันนี้เนาะครับเรียบร้อย skill ใหม่มาเฉย <laughs> Abyssal Maul นะครับเออไม่เอาดิอยากได้ skill Battle Stance นะเพื่อน นี่เรากด Battle Stance อยู่นะ เพื่อนโอ้โห skill ใหม่อีกแล้ว <laughs> ขยันมาจังเลยฮะ ก็ดีครับก็ดีฮะ Lightning Strike Emblem นะฮะอือฮึ ดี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 ได้ skill ใหม่มา skill สีแดงนะครับ เพิ่งปลดล็อกนะครับผมนะทุกคนนี่ก็หมดแล้ว เออตัวกาชาหมดแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือตัวคัดสรรอีกประมาณสองร้อยกว่าอันนะครับทุกคนเรา ใช้เพชรได้นะอันนี้ผมคิดว่าถ้ามันไม่เสร็จวันนี้ผมน่าจะเอาไปถึง หกพัน นะครับ ครับทุกคนอันนี้ หีบฟรีนะฮะเราก็ มาปิดงานที่จินยูนะครับเราจะ awake จินยูได้นะนะครับผมผมลองดูแล้วนะฮะ นี่นะเราจะไป awake จินยูกันเออผมก็เพิ่งรู้นี่ทุกคนนะตอนที่อัดอ่ะยังไม่รู้เลยว่า awake แล้วมันเปลี่ยนชุดด้วยมันโคตรเท่ <laughs> เออชุดนี้โคตรเท่นะครับผมมันเปลี่ยนรูปไปเลยนะครับผมนะฮะ เออไม่แน่ใจว่าเราสามารถเปลี่ยนรูปเก่ามาเล่นได้ไหมแต่อันนี้เท่จริงนะ โคตรแบบ อย่างเท่อะไม่รู้จะพูดยังไงแต่มันเท่จริงนะวันนี้นะเราก็จะอัพได้อีกนะครับทุกคนสงสัยเลยเนี่ยว่าขั้นบนๆนะครับมันมีแบบ awake ได้อีกสองครั้งนะเออนะครับมันจะเปลี่ยนรูปเป็นยังไงหรือแบบไหนนะมันมีรูปอีกหรือเปล่าไม่รู้เลยนะครับพอดีมือใหม่จริงๆนะนี่ว่าเดือนที่สองเองนะนะครับผมกำลังเข้าเดือนที่สองในการเล่นนะครับผมนะอ่ะก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมสำหรับตัวของ Event นี้นะครับผมทุกคนก็ดูส่งท้ายไปแล้วกันเนาะนะครับน่าจะไม่ทันแล้วนะ Event ใหม่มาแล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวมีคลิป short นะครับโปรโมท Event ใหม่เนาะนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมนะก็อย่าลืมนะทุกคนนะใครต้องการจะโหลดเกมนี้นะ Soul Strike นะครับก็อย่าลืมนะเออสามารถโหลดได้นะครับโดยกดที่ description นะครับในคำอธิบายผมได้เลยนะครับใครสนใจอยากเล่นเหมือนกันนะอยากเล่นไปด้วยกันนะก็กดโหลดผ่านลิงก์ของผมได้เลยนะครับผมนะแล้วก็มาเล่นด้วยกันนะจริงๆผมตั้งกิลด์แล้วเนาะนะครับผมนะใครอยากมาเข้ากิลด์ด้วยกันก็เข้าได้เลยนะรับทุกเลเวลนะมาอยู่ด้วยกันมาช่วยกันปั้นกิลด์นะ <laughs> ตอนนี้เหงามากกิลด์อยู่คนเดียวนะเออบริจาคอยู่คนเดียวทำอยู่คนเดียวเลยไม่มีใครเข้ามาด้วยเลย <laughs> โอเคผมสำหรับนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับตอนนี้นะมี supporter ระดับนักผจญภัยตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับใครอยาก support ช่องของเรานะสามารถกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะหรือใครอยากจะ support นะสามารถกด thanks หรือขอบคุณใต้คลิปได้เหมือนกันนะเลือกยอดเงินพร้อม donate ได้นะครับผมตอน donate ก็คอมเมนต์ได้ด้วยนะครับโอเควันนี้ไปแล้วครับผมฝากทุกคลิปด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดี